คุณเป็นคนกลัวผีไหมครับ ในความมืดมิดของกลางคืน ทุกเสียงที่ดังขึ้นมาผิดปกติ เสียงกุกกักบนหลังคา เสียงของตกในห้องข้างๆ หรือแม้แต่เงาที่ไหววูบเพียงเสี้ยววินาที ก็สามารถปลุกความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในใจเราขึ้นมาได้ หัวใจเริ่มเต้นแรง ขนลุกชัน เหงื่อออกที่ฝ่ามือ สมองเริ่มทำงานอย่างบ้าคลั่ง มันฉายภาพที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่จินตนาการได้ เราพยายามสวดมนต์ พยายามนึกถึงพระ แต่ยิ่งพยายามต่อสู้ ความกลัวก็ดูเหมือนจะยิ่งรุนแรงขึ้น เรากลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น กลัวในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และลึกที่สุด เรากลัวว่าจะถูกทำร้าย ความกลัวนี้เป็นเหมือนแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ที่บุกเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา แล้วยึดครองจิตใจเราไว้อย่างสมบูรณ์ เราจะทำอย่างไรเพื่อจะไม่อ่อนแอต่อหน้าแขกที่ไม่ได้รับเชิญคนนี้ และจะเปลี่ยนตัวเองจากผู้ที่ถูกคุกคาม ให้กลายเป็นเจ้าของบ้านที่มั่นคงได้อย่างไร เพื่อให้เห็นภาพการทำงานของความกลัวได้ชัดขึ้น ลองจินตนาการว่าตัวเราเปรียบเสมือนเจ้าของบ้านที่ขี้หวงและขี้กลัว บ้านหลังนี้คือร่างกายและจิตใจของเรา เราหวงแหนมันมาก และเชื่ออย่างสุดใจว่า นี่คือบ้านของฉัน นี่คือตัวฉัน เมื่อมีผู้บุกรุกที่เราจินตนาการขึ้น อาจจะคิดว่าเป็นผี พยายามจะเข้ามาในบ้าน เราจึงตื่นตระหนกและหวาดกลัวอย่างที่สุด เราพยายามวิ่งไปล็อกประตูทุกบาน คือการสวดมนต์ขับไล่ พยายามหาอาวุธมาป้องกันตัว ด้วยการแขวนพระเครื่อง หรือวิ่งไปซ่อนตัวใต้เตียง คลุมโปง ทั้งหมดนี้เพราะเรากลัวว่าบ้านของเราจะถูกทำลาย และตัวเราที่อยู่ในบ้านจะได้รับอันตราย แต่เมื่อเราเริ่มภาวนา มุมมองของเราจะเปลี่ยนไป เราจะไม่ได้เป็นแค่เจ้าของบ้านอีกต่อไป แต่เราจะกลายเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่มองดูบ้านอยู่ห่างๆ เมื่อเราเห็นผู้บุกรุกพยายามจะเข้ามาในบ้าน เราจะไม่ตื่นตระหนก แต่จะมองดูด้วยความสนใจว่า อ๋อ มีคนพยายามจะเข้ามาทำอะไรกับบ้านหลังนี้นะ เขาจะเขย่าหน้าต่างได้นานแค่ไหน เขาจะส่งเสียงดังได้กี่แบบ และนี่คือจุดที่ทรงพลังที่สุด เมื่อเราเห็นว่าเราไม่ใช่บ้าน แต่เราคือผู้สังเกตการณ์เราจะเกิดความรู้สึกที่ว่า จะทำอะไรกับบ้านหลังนี้ก็เชิญเลย จะพังประตู จะทุบหน้าต่าง ก็เป็นเรื่องของบ้าน ไม่ใช่เรื่องของเรา เมื่อไม่มีเจ้าของบ้านที่ขี้กลัวอยู่ข้างใน ผู้บุกรุกจะมาหลอกใคร ความกลัวจะเกาะกินใจใครได้ แล้วอะไรคือเจ้าของบ้านที่ขี้กลัวคนนั้น ในทางธรรม มันคือความยึดมั่นถือมั่นผิด ที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ คือความเห็นผิดที่ฝังรากลึกว่า กายนี้คือเรา ใจนี้คือเรา เรามีอยู่จริงในกายในใจนี้ รากเหง้าของความกลัวผีไม่ได้อยู่ที่ว่าผีมีจริงหรือไม่ แต่รากเหง้าที่แท้จริงของมันคือ ความเชื่อว่ามีตัวเราที่จะถูกผีทำร้าย เราไม่ได้กลัวผี เรากลัวเพื่อตัวเอง เรากลัวว่าเราจะเจ็บ เราจะตาย ความรู้สึกว่ามีเราที่ต้องปกป้องนี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่หล่อเลี้ยงความกลัวให้ลุกโชน แต่เมื่อเราภาวนา เราเฝ้ารู้กายเฝ้ารู้ใจบ่อยเข้าๆ ปัญญาจะเริ่มเกิด เราจะเริ่มเห็นความจริงว่า กายนี้ก็เป็นแค่ธาตุดินน้ำลมไฟที่รวมตัวกันชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ปวด เดี๋ยวมันก็หาย มันไม่ใช่เรา ใจนี้ก็เป็นแค่สภาวะที่เกิดดับ เดี๋ยวก็คิด เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ มันก็ไม่ใช่เรา เมื่อความเห็นว่ามีตัวเราเบาบางลง เป้าหมายที่ความกลัวจะเข้ามาโจมตีมันก็เลือนหายไปด้วย เมื่อได้มีเจ้าของบ้านก็ไม่มีใครให้หลอก และเมื่อความกลัวเกิดขึ้นตรงหน้า เราจะฝึกเป็นผู้สังเกตการได้อย่างไร นี่คือโอกาสทองในการปฏิบัติธรรมครับ อย่าหนี แต่จงเปลี่ยนสนามรบให้เป็นห้องปฏิบัติการ หัวใจคือ การแค่รู้ทันไม่ใช่การหนี ขั้นแรก อย่าสู้กับเรื่องราว เมื่อใจเริ่มคิดปรุงแต่งเป็นภาพผี เป็นเรื่องราวที่น่ากลัว อย่าพยายามไปห้ามมัน แค่รู้ทันว่า อ๋อ ใจกำลังคิด ใจกำลังปรุงแต่ง แล้วทิ้งเรื่องราวนั้นไป จากนั้นกลับมาที่ฐานทัพของความจริง กายกับใจ ย้ายความสนใจทั้งหมดออกจากโลกจินตนาการ และกลับมาที่ความรู้สึกจริง ๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนั้น รู้ทันกาย หัวใจกำลังเต้นแรง รู้ ขนกำลังลุก รู้ มือเย็น รู้ แค่รับรู้สภาวะทางกายที่ปรากฏขึ้นมาโดยไม่ต้องไปจัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี รู้ทันใจ ใจกำลังกลัว รู้ ใจกำลังสั่น รู้ เห็นความกลัวเป็นแค่ก้อนพลังงานก้อนหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจ มันไม่ใช่เราที่กำลังกลัว มันเป็นแค่อาการกลัวที่กำลังแสดงอยู่ ตั้งมั่นด้วยใจนักภาวนา นี่คือเคล็ดลับจากประสบการณ์ตรงของคุณ คือการเปลี่ยนเป้าหมาย ในวินาทีนั้นให้บอกตัวเองว่า หน้าที่ของเราตอนนี้ไม่ใช่การรอดจากผี แต่คือการภาวนา คือการเฝ้ารู้ใจตัวเอง จะเกิดอะไรขึ้นกับกายก็ช่าง ขอเอาธรรมะไว้ก่อน ขอภาวนาไว้ก่อน การตั้งจิตแบบนี้จะเปลี่ยนเราจากเหยื่อที่หวาดกลัว ให้กลายเป็นนักรบที่ฮึกเหิม และมุ่งมั่นในการปฏิบัติทันที ทางออกจากความกลัวไม่ใช่การพิสูจน์ให้เห็นจริงว่าผีไม่มีจริง แต่คือการพิสูจน์ให้เห็นจริงว่า ตัวเราที่จะให้ผีหลอกนั้นไม่มีอยู่จริง ทุกครั้งที่ความกลัวมาเคาะประตู อย่ามองว่ามันคือวิกฤต แต่จงมองว่ามันคือโอกาสอันประเสริฐที่ครูมาสอนเราถึงที่ เป็นโอกาสที่จะได้เห็นการทำงานของกาย เห็นการทำงานของใจ และเห็นความไม่มีตัวตนของเราได้อย่างชัดเจนที่สุด เมื่อคุณฝึกฝนเช่นนี้บ่อยเข้า คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ ความกลัวที่เคยครอบงำจะค่อยๆ เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ และที่สำคัญที่สุด ใจของคุณจะเกิดความหนักแน่น ฮึกเหิม และองอาจขึ้นมาแทนที่ เป็นหัวใจของนักภาวนาที่ไม่กลัวต่อสิ่งใด เพราะรู้ว่าไม่มีเราที่ต้องกลัวอีกต่อไป คืนนี้หากมีความกลัวเกิดขึ้น ลองเปลี่ยนมันเป็นโอกาสที่จะได้ภาวนา และคุณจะค้นพบความกล้าหาญที่แท้จริง ซึ่งซ่อนอยู่หลังม่านแห่งความกลัวนั่นเอง สาธุ สาธุ สาธุ